สวัสดีค่ะ ก็กลับมาแล้วนะคะ คลิปนี้ยังเป็นขนมโตเกียวอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่า สูตรของพี่แอนนี่จะเป็นแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็จะมีคนขอมาบางส่วนนะคะ ว่าอยากได้เป็นไส้หวานมั่งนะคะ วันนี้พี่แอนนี่ก็เลยจะมาทำเป็นไส้ครีมให้ดูค่ะ ค่ะวันนี้พี่แอนนี่มีรูปที่น้องๆส่งการบ้านมาให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะส่งการบ้านเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ทาง Facebook นะคะ ไอ จี ไลน์ นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ หรือว่าจะแท็กมาทาง Socialcam ให้พี่แอนนี่ก็ได้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นส่วนผสมวันนี้นะคะ ที่เราจะทำกัน เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็เริ่มจากนำนมสดนะคะ ไปตั้งไฟนะคะ ให้เดือดแล้วก็ลกยงจากเตาเลยค่ะ เราเราจะพักส่วนนี้ไว้นะคะ ให้จนกว่านมเนี่ยจะอุ่นนะคะ พอนมอุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือ นำไข่แดงนะคะ กับน้ำตาลมาตีนะคะ ให้ขึ้นฟูสักเล็กน้อยนะคะ สังเกตการขึ้นฟูก็คือ ไข่เนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีเหลืองอ่อนแบบในคลิปเลยนะคะ พอได้ลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำแป้งข้าวโพดนะคะ เทลงไปแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ไม่เป็นเม็ดเป็นก้อนนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำนมอุ่นของเราเนี่ยมาค่อยๆเทใส่เป็นสายนะคะ ค่อยๆนะ เพราะเอ่อเดี๋ยวไข่จะสุกเป็นริมๆนะคะ อันนี้คือการปรับอุณหภูมิของไข่กับนมให้เข้ากันนะคะ ก็เทลงไปสักเล็กน้อยนะคะ คนนะคะ อย่าหยุดมือนะคะ หลังจากที่เราปรับอุณหภูมิของไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราค่อยเทนมลงไปหมดเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะนำกลับมาเทลงในหม้ออันเดิมคือนะคะ นำไปตั้งไฟปานกลางนะคะ เราก็จะเคี่ยวเขาจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยจะข้นเหนียวนะคะ พยายามอย่าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวก้นจะไหม้ซะก่อนนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะข้นเหนียวแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็ยกลงจากเตานะคะ เราก็จะมาคนสักเล็กน้อยเพื่อที่จะให้ตัวครีมของเราเนี่ยคลายความร้อนนะคะ ทีนี้ก็จะปล่อยทิ้งไว้ในหม้อให้เย็นค่ะ พอเย็นตัวลงนะคะ เขาก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แข็งๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะ คือเอ่อก่อนที่จะไปใส่ไส้เนี่ย เราก็จะใช้ช้อนบี้ ให้เขาละเอียดนะคะ แล้วก็นำไปใส่ไส้ได้เลยค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่มีแป้งข้าวโพดนะคะ ก็สามารถใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์แทนได้นะ แต่ความ ตัวครีมอาจจะอ่อนอ่อนกว่านี้สักเล็กน้อยนะคะ แต่พี่แอนนี่ไม่ค่อยชอบ พี่แอนนี่ชอบเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เพราะว่าเวลาเราม้วนใส่ไส้เนี่ย มันจะไม่ไหลออกด้านข้างค่ะ พี่แอนนี่มีเคล็ดลับอีกเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกลิ่นของไข่เนี่ย ให้ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อดับกลิ่นของไข่นะคะ แล้วก็ตัวครีมเนี่ย มันไม่ได้เฉพาะไส้ขนมโตเกียวอย่างเดียว สามารถนำไปทำเป็นไส้ซาลาเปาก็ได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ง่ายๆนะคะ ทำทานเองที่บ้านนะคะ ไงก็คลิปนี้พี่แอนนี่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ